ดวงรายสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้านี้ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานที่คุณอาจกำลังหาทางแก้ไขอยู่แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าหากคุณมุ่งมั่นหรือว่าคุณพยายามหาทางแก้ไขปัญหาปัญหาต่างๆของคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณอาจจะไม่ค่อยสมปรารถนาในเรื่องของการงานนักแต่เชื่อมั่นได้ว่าด้วยฝีมือของคุณหรือความช่วยเหลือสนับสนุนหากคุณได้เอ่ยปากการงานของคุณก็จะผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดีสำหรับการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้านี้ในสัปดาห์หน้านี้การเงินของคุณแม้คุณจะมีปัญหาเรื่องงานอยู่บ้างแต่การเงินของคุณก็ไม่ค่อยมีปัญหามากมายนักส่วนใหญ่แล้วคุณจะเสียไปกับครอบครัวหรือคู่ของคุณสำหรับคนโสดอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเที่ยวเตะปาร์ตี้หรือการพักผ่อนหย่อนใจอยู่บ้างฉะนั้นการเงินของคุณในช่วงสัปดาห์หน้านี้ถือว่าดีก็คงไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงมากมายดวงความรักสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้านี้ความรักของคุณค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะกำลังคิดทบทวนสำหรับคนที่มีคู่คนที่มีคู่ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีบรรยากาศใหม่ๆเปลี่ยนแปลงใหม่ๆคุณอาจจะอยากเดทกับคู่ครองของคุณในบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนที่นัดกินข้าวบ้างหรือเปลี่ยนกิจกรรมที่ทำร่วมกันช่วงนี้คุณอาจจะเรื่อยๆไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวมากเท่าไหร่นักแต่ก็ยังถือว่าอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่คุณก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ถึงขนาดมีอุปสรรคหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักมากมายสำหรับคนโสดช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงลันลายังไม่ได้มีการที่จะคิดลงหลักปักฐานหรือพุ่งเป้าไปที่คนใดคนหนึ่งยังอาจจะอยากเที่ยวเตะอยู่ยังอาจจะยังรู้สึกอยากสบายๆไม่ยึดติดไปกับใครอาจจะชอบสังสรรค์กับเพื่อนมากกว่าในช่วงเวลาในสัปดาห์หน้านี้ดวงรายสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเรื่องของการงานในช่วงของสัปดาห์หน้านี้การงานของคุณค่อนข้างจะราบรื่นไม่ค่อยมีอุปสรรคมากมายนักคุณจะใช้ความรู้ความสามารถและจะมีคนคอยเกื้อหนุนสนับสนุนงานของคุณคุณอาจจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือลูกน้องของคุณให้เป็นพระเอกของงานหรือโปรเจกต์นั้นๆหากคุณมีคู่รักคู่รักก็จะสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีฉะนั้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้การงานของคุณค่อนข้างจะราบรื่นมีคนคอยเกื้อหนุนและสนับสนุนคุณเป็นอย่างมากสำหรับการเงินในสัปดาห์หน้าสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คุณค่อนข้างจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่พอสมควรคุณกำลังคิดว่าคุณอาจจะหาเงินไม่ทันหรือเพียงพอกับรายจ่ายหรือบางครั้งคุณอาจจะคิดว่ามีรายจ่ายรออยู่คุณจะเอาเงินจากไหนมาโปะนู่นโปะนี่ดีความกังวลของคุณบางทีคุณอาจจะกังวลมากเกินไปซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของการเงินมันจะมีช่องทางที่คุณสามารถเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอนเพราะด้วยความที่คุณกังวลใจคุณอาจจะเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขา คุณอาจจะหาทางออกไม่เจอ ฉะนั้นคุณควรจะทำใจให้สงบและสบาย การเงินของคุณแม้จะมีอุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์หน้า ความรักของคุณที่ผ่านมาคุณอาจจะนิ่งๆไม่ค่อยมีปัญหาหรืออุปสรรคมากมายนะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีปากมีเสียงอยู่บ้าง คุณก็ต้องพยายามใจเย็นไม่ให้มีปะทะคารมกับคู่ของคุณสำหรับคนโสดถ้าหากได้เจอใคร คนที่คุณเจออาจจะยังไม่ค่อยสมใจปรารถนาของคุณมากนัก อาจจะมีปัญหาจุกจิกที่ทำให้คุณต้องแก้ไขฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่มีคู่ คุณควรจะสงบสติอารมณ์หรือพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะอารมณ์ หากมีเรื่องหงุดหงิดใจก็พยายามถอยห่างกัน เพื่อไม่ให้มีปัญหารุนแรงไปกว่าเดิม ความรักของคุณในสัปดาห์หน้านี้ก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ค่อยมีปัญหา ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์หน้านี้ หากคุณกำลังคิดเปลี่ยนงานหรือที่ผ่านมาคุณมีปัญหาเรื่องงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะจบไปสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ขอให้คุณมีสติตั้งมั่น ได้หนทางใหม่ๆ หรืองานใหม่ๆ หากคุณกำลังสมัครงานอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้งาน หากคุณทำงานอยู่ในสิ่งที่ค้างๆหรือหาทางแก้ไขไม่ออก ในสัปดาห์หน้านี้ก็จะมีหนทางหรือมีคนแนะแนวทางให้คุณแก้ไขปัญหาเรื่องงานทำให้การงานของคุณผ่านพ้นไปได้ ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้การงานของคุณยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมาย การเงินของคุณในสัปดาห์หน้าที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะพยายามหาเงินมาจับจ่ายใช้สอย หรือคุณคิดจะตั้งใจในเรื่องของคิดหารายได้เสริมหรือรายได้เพิ่มแม้กระทั่งคนที่หางานใหม่ในสัปดาห์หน้านี้คุณจะมีลู่ทางใหม่ๆหรือมีโอกาสใหม่ๆอย่างแน่นอนคนที่เก็บเงินไม่ค่อยได้จะมีหนทางที่จะเก็บเงินได้มากขึ้นโอกาสงานใหม่ๆที่จะสร้างรายได้เสริมรายได้หลักของคุณก็จะมีโอกาสเข้ามาขอให้คุณพยายามสังเกตและไขว่คว้าโอกาสอันนี้มันจะเสริมสร้างการเงินให้คุณแข็งแรงและมั่นคงสำหรับดวงความรักของคุณในสัปดาห์หน้าความรักของคุณไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้วในสัปดาห์หน้าคุณอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคู่ของคุณหรือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเลือกว่าจะตัดสินใจอย่างไรดีเกี่ยวกับคู่ของคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนมีคู่หรือคนโสดการตัดสินใจของคุณแม้จะสร้างปัญหาความเครียดให้กับคุณมากคุณก็จะผ่านพ้นไปได้ขอให้คุณมีความใจเย็นในการแก้ปัญหาคุณก็จะมีโอกาสที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของความรักของคุณหรืออาจจะประคับประคองความรักของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์หน้านี้ในเรื่องของการงานช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็ยังไม่มีปัญหามากมายอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคิดหรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันบ้างแต่การงานโดยภาพรวมส่วนใหญ่คุณก็ยังผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคุณยังมีความคิดมันสมองหรือมีความรู้ในการแก้ไขปัญหางานของคุณหรือคุณอาจจะมีโอกาสที่งานใหม่ๆเข้ามาการงานในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณมีรายรับเข้ามามากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆการเงินของคุณในสัปดาห์หน้านี้คุณอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างในเรื่องของตัวเงินหรือค่าใช้จ่ายที่รอคุณอยู่คุณอาจกำลังจะคิดว่าคุณจะหาเงินทันไหมหมุนเงินทันไหม ช่วงนี้ก็เลยอยากให้คุณอยู่นิ่งๆบ้างอย่าเพิ่งกระตือรือร้นหรือว่าลงทุนอะไรในสัปดาห์หน้านี้ไม่เหมาะกับการลงทุนคุณควรจะอยู่เฉยๆตั้งสติและดูจังหวะให้ดีก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไรหรือลงทุนทำอะไรเพราะช่วงในสัปดาห์หน้านี้หากคุณลงทุนอะไรก็อาจจะสูญเปล่าหรือเสียแรงเปล่าแต่เชื่อว่าไปปลายสัปดาห์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้หากเป็นไปได้ช่วงต้นสัปดาห์คุณควรจะหยุดนิ่งเพื่อรอจังหวะหรือรอโอกาสที่ดีจริงๆหรือศึกษาข้อมูลที่คุณคิดที่จะทำหรือลงทุนจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นการเงินของคุณก็อาจจะมีปัญหาขึ้นได้สำหรับเรื่องของความรักในสัปดาห์หน้าความรักของคุณคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณหาทางออกไม่เจอหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคนที่เป็นคนโสดความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีขึ้นแม้นบางครั้งจะมีปัญหาอุปสรรคหรือคุณหาทางออกไม่เจอหรือบางทีคุณมีปัญหาปากเสียงหรือสิ่งที่คุณต้องเอาเก็บมาคิดแต่เชื่อว่าความรักของคุณก็จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้คู่ของคุณก็ยังเป็นผู้สนับสนุนที่ดียังเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณสำหรับคนโสดคุณก็ยังมีคนที่จะเข้ามาคอยที่จะเกื้อหนุนและให้กำลังใจคุณอยู่เหมือนกันดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเรื่องของการงานคุณจะมีกำลังใจในการทำงานค่อนข้างสูงคุณมีพละกำลังหรือมีไฟที่จะต่อสู้ในเรื่องของงานหากคุณมีอุปสรรคในเรื่องของการงานถ้าคุณมีสติรับรองได้ว่าการงานของคุณในสัปดาห์หน้านี้ก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่รวมทั้งการงานของคุณก็มีความก้าวหน้าเจริญเติบโตเพราะว่าในสัปดาห์หน้าดวงในเรื่องของงานค่อนข้างจะเด่นชัดขอให้คุณมีความตั้งมั่นตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานประเภทไหนรับรองได้ว่าการงานของคุณโดดเด่นและก้าวหน้าขึ้นแน่ๆในสัปดาห์หน้าการเงินของคุณค่อนข้างจะเรียบๆไม่มีอะไรโฉงฉางโชคลาภของคุณก็ยังไม่เด่นชัดมากนะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายบ้างแต่เชื่อว่าด้วยความคิดของคุณคุณก็จะสามารถที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณได้ฉะนั้นปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินในสัปดาห์หน้านี้หากคุณได้วางแผนในเรื่องของการเงินรับรองได้ว่าในสัปดาห์หน้าคุณจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณเลยในเรื่องของความรักคุณค่อนข้างจะมีความรักที่ลงตัวเลยทีเดียวหากก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความหวาดระแวงคิดถึงมือที่3หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณไม่มั่นใจในสัปดาห์หน้านี้คู่รักของคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณหรือในสัปดาห์หน้านี้คู่รักของคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณไม่ค่อยมีปากมีเสียงมักจะมีเรื่องให้สังสรรค์เฮฮาหรือมีความสุขคุณจะคุยกับคู่รักของคุณได้ราบรื่นเป็นอย่างดีมองเห็นในทิศทางเดียวกันมองเห็นอนาคตร่วมกันเป็นไปได้ว่าคู่รักของคุณจะช่วยเกื้อหนุนคุณในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานและการเงินขอให้คุณสังเกตดูดีๆหากคุณมองข้ามเรื่องความคิดวิตกกังวลหรือความหวาดระแวงไปได้รับรองได้ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่คุณแฮปปี้กับในเรื่องของความรักดวงรายสัปดาห์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์หน้านี้ในเรื่องของการงานของคุณในช่วงต้นอาทิตย์คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างหรืองานของคุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่การงานของคุณ คุณจะได้รับการสนับสนุนมีความเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ปัญหาอุปสรรคที่ผ่านมาหรือความไม่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าของคุณในการเจรจาหรือว่าลูกค้าที่อาจจะติดสินเงินทองช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะได้มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกับเขาและจะมีข้อตกลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากใครทำงานประจำหน้าที่ที่คุณทำอยู่ที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคแต่ด้วยฝีมือของคุณ คุณก็จะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทำให้งานของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ในสัปดาห์หน้าดวงการเงินของคุณค่อนข้างจะลอยตัวอยู่คุณมีรายจ่ายหลายอย่างที่รออยู่แต่คุณก็ยังสามารถที่จะหาเงินหาทองหรือหมุนเงินได้ทันในช่วงสัปดาห์หน้านี้หากคุณเสี่ยงโชคในช่วงบางคนที่ฐานดวงที่ดีคุณอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันอาจจะมีรายได้ในสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าจะเข้ามาหาคุณหรืออาจจะมีคนมาเสนองานทำให้คุณมีรายรับเสริมในช่วงของสัปดาห์หน้านี้สำหรับดวงความรักของคุณในสัปดาห์หน้าค่อนข้างจะสดใสชื่นใจอยู่ทีเดียวเพราะว่าในสัปดาห์หน้านี้ความรักของคุณกับคู่ครองหรือคนที่เป็นคนโสดมักจะมีความรู้สึกสดชื่นแฮปปี้กระปี้กระเป๋าคุยอะไรก็ถูกใจไปหมดหรือแม้กระทั่งคุณอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากแฟนหรือคู่ครองของคุณ คุณอาจจะได้พบเจอคนใหม่ๆที่รู้สึกถูกตาต้องใจฉะนั้นในเรื่องของความรักของคุณในสัปดาห์นี้ค่อนข้างจะแฮปปี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรือมีปากเสียงกันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสดชื่นแน่ในสัปดาห์หน้าดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์หน้า ในสัปดาห์หน้าดวงการงานของคุณการงานของคุณในสัปดาห์หน้านี้ ค่อนข้างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีคนคอยสนับสนุนเกื้อหนุนคุณจะมีลูกน้องเจ้านายคอยให้ความช่วยเหลือ แม้นบางทีปัญหาที่คุณมองไม่เห็นหนทางก็จะมีผู้ช่วยทำให้การงานของคุณบรรลุวัตถุประสงค์หรือประสบความสำเร็จได้การงานของคุณในสัปดาห์หน้ามันจะทำเงินให้คุณได้มากพอสมควรอย่างที่คุณคิดจึงอยากบอกว่าคุณอย่าคิดหรือกังวลมากเกินไปกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณในสัปดาห์หน้านี้การเงินค่อนข้างจะทรงตัวแต่ในช่วงปลายๆของสัปดาห์อาจจะมีการเงินใหม่ๆเข้ามา ในช่วงแรกอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายมากนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องใช้จ่ายส่วนตัวหรือใช้จ่ายสำหรับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือบุตรบริวารต่างๆแต่หากเข้าไปในสู่ช่วงปลายแล้วการเงินของคุณก็จะกลับมาคืนสู่สภาพเดิมคุณจะมีรายได้หรือมีรายรับเข้ามาในช่วงปลายสัปดาห์ขอให้คุณอย่าคิดมากว่าการเงินของคุณจะติดขัดหรือมีปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้และคุณก็จะมีรายรับเข้ามาแก้ไขสถานการณ์หรือคลายความกังวลของคุณได้ในเรื่องของความรักในสัปดาห์หน้าความรักของคุณค่อนข้างจะแฮปปี้ลงตัว แม้นบางทีคุณอยู่เฉยๆก็จะมีคนเข้ามาหาความรักของคุณจะมีคนเอาอกเอาใจมากหากที่ผ่านมาแม้นว่าคุณอาจจะขาดการเอาอกเอาใจจากคนรอบข้างหรือคู่ของคุณในสัปดาห์หน้านี้เขาจะหันกลับมาให้ความสนใจกับคุณ และในช่วงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก หากที่ผ่านมาคุณอาจจะดูเงียบเหงา ไม่ค่อยมีใครสนใจ รับรองได้ว่าในสัปดาห์หน้านี้ คุณอาจจะหัวกระไดไม่แห้งเลยทีเดียว